เดี๋ยววันนี้นะคะพามาดูสีห้องชั้นบนกันนะคะ ว่าจะสวยเหมือนกันไหม ห้องที่สี่ค่ะ ห้องนี้เป็นแบบอ่างอาบน้ำนะคะ ไฟเปิดเองอัตโนมัติ ทีวีเป็นสมาร์ททีวีนะคะลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะ บ้านพักก็มี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ Wi-Fi ฟรีค่ะ ต่อไปดูห้องที่ห้ากันค่ะ ห้องนี้ก็จะกว้างแล้วก็มีระเบียงให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถสูบบุหรี่ด้านนอกได้นะ สบู่แชมพูครีมนวดมีให้พร้อมเลยค่ะ
แต่ฉันไม่อยู่ที่นั่น มันอาจจะเป็นความผิดของฉันก็ได้จะคิดเรื่องนั้นไหมเพราะว่าฉันคิด ฉันไม่จำเป็นต้องรับงานผ่าตัดนั่น
ระเบียงด้านนอกตรงนี้ลูกค้าสามารถสูบบุหรี่ได้นะคะ
ฉันน่าจะให้หมอผู้ช่วยทำ
วิวดีมากเลยค่ะ
แต่ถ้างั้นแบบนี้เป็นไง
ไปเรามาดูห้องที่หกกันนะคะ
ถ้าฉันไม่
ตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวนะคะลูกค้า สามารถปรับอุณหภูมิน้ำให้เป็นน้ำอุ่นได้นะคะ ตกแต่งสวยเรียบแต่เก๋ค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูห้องสุดท้ายห้องที่เจ็ดกันนะ
ได้ผนึกกำลังกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่
เป็นห้องน้ำแบบฝักบัวนะคะ
ภายใต้งาน Toyota Presents มหกรรมขับเคลื่อนความสุข Drive Economy โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวมพลังกระตุ้น
แต่ก็มีอุปกรณ์ในการอาบน้ำให้ครบเลย
และก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยในรูปแบบวิถีใหม่ ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
เป็นห้องที่ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะคะลูกค้า
และต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและผู้บริโภค ตลอดจนผู้ประกอบการในธุรกิจต่างๆ โดยในงานนี้นะครับจะมีร้านค้าและแบรนด์ชั้นนำเข้าร่วมส่งความสุข รับส่วนลดพิเศษสุดปังจากสินค้าที่มีให้เลือกหลาก